หลังจากที่นีได้ไปร้อยไหมที่ WISH CLINIC นะคะ ตัวที่นีร้อยเป็นไหม twist เคลือบ DNA คุณหมอร้อยให้ข้างละ5เส้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ก็คือ5ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออารานีอารานิชลีนนะคะ วันนี้ก็ครบไม่ใช่ครบสิ วันนี้ก็ 12 วันแล้วนะคะ หลังจากที่นีได้ไปร้อยไหมที่ WISH CLINIC นะคะ ตัวที่นีร้อยเป็นไหม twist เคลือบ DNA คุณหมอร้อยให้ข้างละ 5 เส้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ก็คือ 5 เส้นยกขึ้นเลย แล้วก็ทำการฉีดสลายไขมันด้วย fat แล้วก็ ลิฟต์หน้าอีกนิดนึงด้วยโบทท็อกซ์ เป็นการลิฟต์ยกกระชับโบทท็อกซ์ลิฟต์อะค่ะ คืออยากจะบอกก่อนว่าปัญหาของนี้อะคือนี้เป็นคนที่ออกกำลังกายตลอด แต่ว่าเหนียงไม่เคยไปไหน แก้มก็คือเต็มหน้าเลย เป็นคนไม่มีกรอบหน้าค่ะ แล้วทีเนี้ยพออายุเรามากขึ้นน่ะ มัน age เราทุกอย่างมันลงมากองตรงนี้ <laughs> กลายเป็นว่าเราไม่มีกรอบหน้า คุณหมอก็เลยแนะนำว่า ร้อยไหมไหม แล้วก็ฉีดสลาย fat ไปด้วยนะคะ ก็คือสิ่งที่ได้คือ happy มากๆนะคะหนึ่งคือมันบวมน้อยมากๆค่ะ คือพอร้อยปุ๊บก็คือไปทำงานต่อได้เลย คือ แล้วไม่เจ็บไม่เจ็บเลย อันนี้คือสำหรับคนที่กลัวเข็มคือตัดปัญหาเรื่องกลัวเจ็บได้เลยคือมันไม่เจ็บจริง ๆ ก็ทำงานได้ต่อเลยนะคะ อันนี้คือหนึ่งยังไม่ครบเดือนเลย ก็คือเห็นผลชัด ชัดเลยว่ามันยกนะ มันลิฟต์หน้ามันก็ดูฟูขึ้น ดูอิ่มขึ้น แล้วก็ดูกระชับ อันนี้ต้องขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอดูอีกสักเดือนหนึ่งก่อน น่าจะไปขนาดไหน ขอบคุณค่ะ